พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Gakuen The Idol Masters เกมมือถือแนวปั้นไอดอลภาคใหม่ล่าสุดจาก iMas นั่นเองนะครับ โดยในภาคนี้จะเล่นแบบแนวตั้งเป็นหลักนะครับ แต่ก็จะมีบางคอนเทนต์ที่เป็นแนวนอนด้วย อย่างเช่นถ่ายรูปตอนที่สาวๆไปออกไลฟ์ สำหรับช่วงต้นเกมเนี่ยเขาจะมีสาวๆให้เราเลือกสามคนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบกันละกันเนาะ ส่วนวิธีเล่นนะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยละกันครับ เพราะว่าแนวนี้มันรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ แต่อย่างแรกที่อยากให้ทำนะ เข้ามาแล้วดูด้านซ้ายที่มันเป็นรูปเหรียญนะเออแตะเข้าไปได้เลย มันคือรางวัลไอดอลนั่นเองนะครับ มันจะมีการผลิตเงินให้เราอัตโนมัติ ตัวนี้อันหนึ่งที่อยู่ข้างๆกันนะครับ อันนี้มันจะเป็นการส่งไอดอลไปทำงานนั่นเองครับ แนะนำว่าถ้าเกิดมีสล็อตว่างเนี่ยส่งไอดอลที่เราชื่นชอบไปทำงานได้เลย โดยเขาจะมีให้เลือกด้วยว่าเราจะไปทำงานกี่ชั่วโมงนะครับ อันนี้เอาไปเลย สิบสอง ชั่วโมงกันละกัน
行ってくるわね。
ส่วนการเอาไอดอลไปฝึกนะครับ ก็คือจะอยู่ตรงกลางด้านล่างตรงนี้เลยครับ แล้วก็ให้กดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คือการฝึกเนี่ยมันจะมีหลายแบบนะครับ แต่ว่าช่วงต้นเนี่ยมันจะมีแบบเดียวคืออันนี้เนี่ยแหละครับ หลังจากนั้นก็เลือกไอดอลได้เลยนะครับ ว่าเราจะไปปั้นคนไหนเป็นหลักนะครับ ช่วงต้นเขามีให้เราเปิดกระชับปองด้วยนะ ก็จะมี เอส เอส อาร์ หรือว่าสีรุ้งแจกหนึ่งใบ แต่ผมไม่ค่อยชอบน้องคนนี้เท่าไหร่ คือน้องคนนี้เล่นยากมาก ฝึกยากมาก งั้นเดี๋ยวไปเอาแบบสีทองกันละกันระดับ เอส อาร์ เดี๋ยวผมฝึกน้องคนนี้กันละกันนะครับ ให้กดปุ่มสีส้มได้เลยด้านล่างนะ อันนี้คือจะเป็นการไปต่อนะครับ แล้วเขาจะให้เราเลือกการสนับสนุนการฝึกซ้อม กดตัวนี้เลยก็ได้ครับ โอมากาเสะนะครับ เขาก็จะเลือกการที่ดีที่สุดให้ พร้อมกับไปยืมการ์ดของผู้เล่นอื่นมาด้วยนะครับหนึ่งใบนะครับ อะไรก็กดสีส้มต่อ อ่ะคราวนี้เขาจะให้เราเลือกตัวละครที่ผ่านการฝึกไปแล้วมาช่วยนั่นเองนะครับ กดที่เดิมเลยก็ได้ครับโอมากาเสะหรือว่าถ้าเกิดเราอยากจะเอาผู้เล่นอื่นมาช่วยก็ทำได้นะอย่างเช่นใบเนี้ยผมไม่ชอบเลยฝึกห่วยมาก เปลี่ยนเป็นผู้เล่นอื่นก็ได้ก็คือแตะเข้าไปที่การได้เลย แล้วก็ดูด้านล่าง มันจะมีคำสั่งให้ยืมนะครับ วันหนึ่งจะยืมได้สามรอบ พอดีผมยืมไปแล้วสอง เดี๋ยวเอาคนไหนดีอะคนนี้ก็แล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็กดปุ่มด้านล่างสีส้ม แล้วก็กดปุ่มด้านล่างสีส้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาจะมีการแจ้งเตือนว่าเออเนี่ยเราไปยืมคนอื่นมาโควต้าวันนี้หมดแล้วนะเหลือศูนย์นะครับ แล้วก็เสียตังค์ด้วยนะครับ แต่ว่าเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ ตังค์ก็ที่เราเอ่อรับมาตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วใช่ไหมครับ นั่นแหละที่ผมเรียกว่ารางวัลไอดอลนั่นแหละ ทีนี้เขาก็จะสรุปว่าโอเค นี่คือการทั้งหมดที่เราเลือกนะ ประมาณนี้นะ โอเคไหม ถ้าโอเคก็กด produce ได้เลย ส่วนตัวเลขด้านล่างคือพลังงานที่เหลือนั่นเองครับหลังจากนั้นเขาจะถามต่อว่าจะให้มีเสียงพากย์ไหมก็ตกลงไปเลยก็ได้ครับ แล้วก็เวลาที่มีบทสนทนาจะตอบเองไหม ถ้าเกิดเราเลือกข้อแรกเนี่ยมันจะตอบให้นะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่อ่านไม่ออกเนาะ ทีนี้การฝึกซ้อมเนี่ยเขาจะมีบทสนทนาขึ้นมาเยอะมากเลยครับถ้าเกิดใครไม่อยากอ่านก็สคิปได้เลยด้านล่างนะครับ
今回の目標となる定期公演について説明しますね。
ส่วนเรื่องของการฝึกนะครับท่านผู้ชมต้องดูด้านขวาบนเป็นหลักนะครับ เขาจะมีบอกเลยว่าเราควรจะฝึกน้องคนนี้ไปในทิศทางไหน แต่เขาไม่ได้บอกตัวเลขที่ชัดเจนเราต้องดูเอง อย่างเช่น อันนี้คือเส้นหนึ่งร้อยใช่ป่ะ อันนี้ก็น่าจะราวๆหกสิบใช่ไหมครับ อันนี้ก็น่าจะราวๆแปดสิบส่วนอันนี้น่าจะสองร้อยนะครับ อันนี้เราก็ต้องแบบว่าฝึกตามนี้นะครับ แล้วดู status ของน้องตรงไหนนี่ไง เรียกได้ว่าผ่านแค่อันเดียวเลยคือสีส้มใช่ไหมครับ แต่ว่าเรื่องของการขับร้องกับการเต้นเนี่ยยังไม่ผ่านนะครับ เอ้ยไอ้นี้อาจจะผ่านแล้วก็ได้มั้ง เพราะว่าเขาเอาแค่ครึ่งหลอดเองใช่ไหม เพราะนั้นผมควรจะฝึกเรื่องของการเต้นเป็นหลักคือสีฟ้า เวลาจะฝึกก็คือด้านล่างเขามีให้เลือกเลยเห็นไหมงั้นเดี๋ยวผมก็เลือกการเต้นก่อนกันแล้วกันเนาะ คือเกมเนี้ยมันไม่ได้ฝึกให้อัตโนมัตินะครับ เราต้องมาทำการฝึกเอง แล้วมีหลายอย่างที่ควรรู้ด้วยคือด้านบนสุดอันนี้ อันนี้คือต้องฝึกให้ได้กี่แต้มถึงจะผ่านนะครับ ด้านขวาบนนี่คือจะเป็นแต้มปัจจุบันของเรานะครับ แล้วก็อันนี้คือพลังงาน อ่า เวลาเราฝึกมันจะเสียพลังงานด้วยถูกไหมล่ะ แล้วก็ด้านซ้ายบนคือเราจะต้องเลือกการ์ดหรือว่าฝึกทั้งหมดห้าครั้งนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายบนนี่คือเป็นเหมือนกับสายของน้องเขาอะพยายามหาการ์ดที่มันมีรูปเดียวกันอยู่นะครับ เกมนี้มันจะมีประมาณ สี่ห้า สายด้วยกันเนาะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูการ์ดด้านล่างกันนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยใบแรกนี่น่าจะ work ที่สุดเลย เพราะว่าได้ตั้ง สิบเจ็ด แต้มนะครับ แล้วก็เสียพลังงาน สาม หน่วย แล้วก็ทำให้เราได้รับ buff ลูกไฟด้วยที่น้องเขาถนัดงั้นก็เอาเลยกันละกัน
ここだけ頑張るか。
โอเค เสร็จไปแล้วหนึ่ง turn ครับ turn ต่อไป หุ้ย คือกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาอะไรดีระหว่างที่มันบวกลูกไฟหรือว่าอันนี้ครับได้แต้มและคูณสองเลยนะ งั้นเอาแต้มคูณสองไปก่อนครับ คือถ้าเกิดเราทำแต้มได้ครบตามที่เขาบอกด้านบนแล้วเนี่ย มันจะมีการฝึกขั้นที่สองก็คือจะเป็นการฝึกแบบ perfect นั่นเองครับ แนะนำว่าทำให้ได้นะครับ โอเค ดูด้านล่างต่ออันนี้ไม่ต้องคิดมากครับ ดูการ์ดที่มันแบบดูมีเอฟเฟกต์มีอะไรอ่ะ ถ้าสองอันนี้มันคือเหมือนกับเป็นการ์ดธรรมดาธรรมดาไง เราเอาการ์ดนี้ดีกว่านะ ดูมีนู่นนั่นนี่เยอะดีครับ เอาเลย มีการสนับสนุนโผล่มาช่วยด้วยเห็นไหมครับ โอเคเหลืออีกสอง turn ครับ เอาไงดี ถ้าเกิดว่าเราทำแต้มได้ครบนะครับ มันจะจบการสอนเลยไม่สนใจว่ามันจะเหลืออีกกี่ turn ครับ และเราจะได้พลังงานกลับคืนมาด้วย งั้นผมก็เอาอันนี้เลยแล้วกันจะได้เสร็จครับ bye มีการสนับสนุนด้วยครับ perfect เรียบร้อยแล้วครับผม
知ってるステップ
ก็ได้พลังงานกลับคืนมานิดนึงเนาะ
よし。
น่ารักสุดๆ ฝึกเสร็จแล้วก็ได้รับ item ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดให้เราเลือกด้วยสามใบครับ อันนี้ผมเลือกอันนี้แล้วกันนะครับทีนี้เวลาฝึกเสร็จแล้วมันก็จะมีอีเวนต์แซงนู่นนั่นนี่ ผมจะขอ skip ยาวๆเลยนะครับ จะไม่พูดถึงเรื่องของบทสนทนาแล้ว เอาล่ะสำหรับวันนี้นะฮะ จะเห็นว่าไม่มีการฝึกแต่ว่าให้ไปโรงเรียนแทน โอเคไปก็ไปครับ ที่โรงเรียนเนี่ยมีให้เราเลือกฝึกด้วยนะครับ ว่าเราอยากจะฝึกอะไรนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยดูจากกราฟแล้ว status ที่ผมขาดมีอย่างเดียวเลยคือเรื่องของการเต้น เพราะฉะนั้นผมก็ควรที่จะเลือกฝึกการเต้นเห็นไหมครับ จะเสียพลังงานสี่หน่วยด้วยนะครับและได้รับแต้มเต้นสามสิบแต้มนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เขามีบอกด้วยนะว่าจะได้การ์ดด้วยอ่ะเดี๋ยวลองดูนี่ไง มีการ์ดด้วยเอาอะไรดี เพิ่มพลังอย่างเดียวหรือว่าจะเพิ่มลูกไฟด้วย เอาเอาลูกไฟด้วยกว่า เนื่องจากน้องคนนี้เขาสายลูกไฟเนาะ งั้นก็เอาไปเลย โอเค วันนี้มีฝึกครับ แล้วขึ้น special ด้วย แสดงว่ามีเหตุการณ์ดีๆ แทรกมาแน่นอนครับ แต่เราก็สามารถเลือกได้นะ ว่าเราจะพักผ่อนหรือเปล่า คือตอนนี้พลังงานน้องเขาเริ่มเหลือน้อยแล้วดูด้านบนเห็นไหม สิบเก้าทับสามสิบหก แต่ว่าผมควรฝึกดีกว่าว่ะ เพราะว่ามันมี special เด้งขึ้นมา งั้นก็ฝึกไปเลยก็แล้วกัน ถึงแม้ว่าพลังงานไม่พอไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราสามารถ skip ได้นะครับ มันจะได้รับตัวของพลังงานกลับคืนมาด้วยแล้ว skip ที่ว่าคือตรงไหนดูด้านขวาตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้าเกิดผม skip turn นี้เนี่ยมันจะได้พลังงานกลับคืนมาสองหน่วยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มเลยกันแล้วกันนะครับ เอานี้ดีไหมอันนี้บวกโล่ โล่เนี่ยก็คือแทนที่เราจะถูกหักพลังงานที่มันเป็นหัวใจสีเขียวๆใช่ไหมมันจะไปหักโล่แทนก่อนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ต้องชั่งใจให้ดีเนาะ เออแต่ว่าถ้าเกิดไปเจอหัวใจสีแดงเนี่ยมันจะไม่หักโล่นะ มันจะหักพลังงานเราทันทีเลย เพราะนั้นกรณีนี้เอาไงดีเนี่ยเรื่องไม่ถูกเลย เอานี้ไปก่อนแล้วกัน
こんな感じ？
พลังงานกำลังร่อยหรอด้วยตอนนี้ใช้ใช้ไปก่อน
Seven。
เหลืออีกสี่ turn เหรอ เอานี้แล้วกันครับ อันนี้สิบห้าแต้ม
くらいのテンポなら。
โอเคขาดอีกสิบเก้าแต้มนะฮะ
Three、four。
อันนี้แล้วกัน
は、知ってるステップ。
ขาดอีกแปดแต้ม
One、two、three。
พลังงานจะหมดแล้วด้วย โอเคผ่านแล้ว อันนี้ยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับ
ちょっとだけ頑張るか。
พลังงานหมดพอดีปะเนี่ย อ๋อเหลือสามแต้มครับน่าจะไม่ perfect นะครับ
ま、このくらいはね。
การฝึกรอบนี้ เพราะว่าพลังงานผมจะหมดแล้ว
Four。
อ่าเอาไงดีเนี่ย คือเลือกอะไรไปก็ได้ครับ ไม่ได้มีผลอะไรแล้วตอนนี้นะครับ แต่ว่าผมจะเลือก skip ก็แล้วกันเนาะ จะได้พลังงานกลับคืนมาสองหน่วย เพราะอย่าลืมว่าพลังงานหลังจากฝึกเสร็จแล้วอ่ะ มันเหลือเท่าไหร่มันก็เหลือเท่านั้นนะ คราวนี้เลือกการอะไรดีเนี่ย อันนี้ก็แล้วกันครับ วิ่งครับ ได้สิบเอ็ดแต้ม แล้วก็บวกลูกไฟด้วย วันต่อมาไม่มีการฝึกนะครับ แต่ว่ามันมีให้เราเลือกสามอย่าง อันนี้คืออาจารย์เขาจะแวะมาให้ของเลย ส่วนอันเนี้ยพาไปเที่ยว แล้วเราก็ซื้อของให้น้องได้ แต่แนะนำว่าควรมีตังค์หนึ่งร้อย ตังค์ก็ดูด้านบนได้เลย ตอนนี้ผมมีแปดสิบแปด จริงๆมีเกินห้าสิบก็ได้นะ เราซื้อของในระดับที่สองให้เขาได้ ส่วนอันสุดท้ายคือแวะไปร้านค้าเลย อันนี้คือควรจะมีตังค์เยอะๆหน่อย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมนอนพักผ่อนดีกว่าเนาะ เติมพลังงานสักยี่สิบห้าหน่วย
いや
พักผ่อนไปเลยจ้าวันนี้ ส่วนอันนี้คือการฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนที่จะไปแข่งแล้วนะครับ ดูด้านซ้ายบนเห็นไหมเหลือเลขหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ดูกราฟ ผมคิดว่าผ่านหมดแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้แต้มเต้นเราสองร้อยกว่าแล้ว แต่เพื่อความปลอดภัยผมก็ยังฝึกเต้นต่อนะครับ เพราะว่าน้องคนนี้ถนัดเต้นก็ฝึกเต้นไปเลย
曲に合った
จะว่าไปผมยังไม่ได้ใช้ item เลยนี่หว่า ด้านล่างเห็นป่ะ มีสองอันนะครับ ใช้ไปเลยแล้วกัน อันนี้บวกโล่เจ็ด
わかってんじゃん。
โอเค ใช้ไปเลยใช้ไปเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยว turn ต่อไปมันจะเป็นการแข่งแล้วมันจะใช้
サンキュー。
item ไม่ได้นะครับมาถึงผมเอานี้ก่อนเลยแปดคูณสอง
このくらいのテンポなら。
ได้สิบหกแต้มมาก่อนเลยครับ
Five、six、seven。
เอาสิบเจ็ดแล้วกันอันนี้ จะได้เพิ่มพลังลูกไฟด้วย
だけ頑張るか。Five、six、seven、
เยี่ยม ต่อไป เอาไงดีนะ เอาลูกไฟไปก่อนแล้วกัน
くらいのテンポなら。
คือคะแนนมันห่างกันไม่มากไง เอา buff ดีกว่า
Three。
ต่อไปเอาอันนี้สิบเจ็ดจัดเลย
知ってるステップ。 Five、
โอเค อีกสิบเก้าแต้ม อ่ะ อันนี้สิบสามแต้ม
いくよ。
หกแต้มผ่านแล้วแน่นอนอันนี้
Seven、eight。
โอเค
こんな感じ。
โอ้โหสองร้อยกว่าจะ
ま、このくらいはね。
perfect ได้อย่างไร
Two。
สองร้อยกว่า มีเวลาอีกสาม turn คงไม่ perfect แล้วล่ะ อันนี้เอาสิบเก้าแต้มแล้วกัน
いくよ。
เอาแต้มให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับตอนนี้
Five, six, seven,
สิบสี่แต้มเหรอมีอีเวนต์แทรกด้วย
eight.
ไม่มีลูกไฟไม่เป็นไรเนาะเอาเลย
は知ってるステップ。
โอเค
Five, six,
อันสุดท้ายโอ้อันนี้เรื่องไม่ยากครับยี่สิบสองพลังงานเกือบหมดเลยอะแสดงว่าน้องคนนี้ฝึกใช้พลังงานเยอะมากเลยจริงๆ
eight。このくらいのテンポなら。やった。
คราวนี้ให้เลือกการ์ดดีครับสนใจการ์ดใบนี้มากเลยครับยี่สิบหกแต้มแต่ว่าเราจะเสียหัวใจแดงสี่หน่วยนะครับก็คือมันใช้โล่ไม่ได้ไง อันนี้ก็เป็นการ์ดสีรุ้งด้วยเลือกไม่ถูกเลยเอายี่สิบหกแต้มไปแล้วกันไป และแล้วก็มาถึงวันแข่งขันของจริงแล้วนะครับผมแต่งตัวดูดีเลยทีเดียวเชียวครับน้องคนนี้
よろしくお願いします。
มาแล้วแข่งเนี่ยเราจะต้องให้ได้ที่สามนะครับส่วนกราฟอันเนี้ยเราฝึกมาได้ตามที่เขาแนะนำนะครับมันจะขึ้นแบบนี้เลยซูบาราชินะครับแล้วก็มีวงกลมสองอันอันนี้คือดีที่สุดแล้วเป็นไปตามเกณฑ์นะครับ โอเค โอ้โหมาถึงห้าสิบสี่แต้มเอาก่อนเลย
こんな感じ？
และไอ้แต้มเยอะๆนี่ผมก็ลืมดูมันมีดีแบบอะไรเปล่าวะไปเรื่องมั่วซั่วเลยอุ้ยอันนี้ร้อยแต้มเอาไปเลย
よ
<laughs> เอาไปเลยเอาไปเลยครับผม อืมอันนี้ห้าสิบแปดแต้ม เอ่อแต่มันไม่มี buff เอาไงดีวะเนี่ยหรือว่าผมจะเพิ่มพลังดีเฮเอาไม่เป็นไรอะ ห้าสิบแปดแต้มก็ห้าสิบแปดแต้มจัดไป
こんな感じ？
turn ต่อมาโอ้ยนี่มี buff เอาเลย
ちょっとだけ頑張るか。
พลังงานล่อไปจะหมดแล้วเนี่ยเหลือสิบใช่ไหมเนี่ยอ๋อเหลือสิบสี่เหลือสิบสี่ อุ้ยอันนี้คูณสองว่ะเอากดผิด
こんな感じ？
คือผมผมว่าจะเลือกดูเฉยๆ <laughs> มันดันกลายเป็นเลือกไปเลยนะครับพลังงานผมล่อยหล่อแล้วอันนี้ไม่มีอะไรโจมตีเลยใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเอ่อเลือกเป็นลูกไฟแล้วกันครับเรายังไม่ได้เลือกลูกไฟเลยเนี่ย
こっからよ。
มัวแต่เลือกการ์ดอย่างอื่นครับ ส่วนอันนี้เหรอพักผ่อนดีกว่าเพราะว่าอันนี้คือ มันเราไม่ถนัดไงมันได้แต้มน้อยพักผ่อนดีกว่า
こっからだよね。
ดูด้านบนได้ตลอดตอนนี้ยังอยู่ที่สองอยู่นะครับ โอเคคราวนี้อันนี้แล้วกันเพิ่มลูกไฟไป เพราะว่าใบต่อไปเนี่ยก็คือใบสุดท้ายแล้วนะครับดูจากสภาพแล้วไม่ต้องเลือกมากเลยครับใบแรกจัดไปครับผม
こんな感じ？いくよ。
สรุปดูสิโอ้โหได้ที่สาม เออก็ยังดีครับ ยังผ่านไปได้ครับแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่พอใจไม่เป็นไรนะครับเราสามารถแข่งใหม่ได้นะคือมันจะมีโควต้าให้ดูด้านซ้ายล่างเห็นไหมครับเออนั่นแหละเรามีการ์ดมีอะไรเนี่ยก็ลอง
なかなかって感じかな。
refresh ดูได้เลยครับเขาจะมีโควต้าให้เรา refresh ทั้งหมดสามครั้งในการแข่งรอบนี้และเนื่องจากว่าเราได้อันดับหนึ่งในสามนะครับแล้วก็เกณฑ์ที่เราฝึกมาเนี่ยมันถูกต้องนะครับก็เลยทำให้เราสามารถเล่นต่อได้ครับแต่ถ้าเกิดใครทำไม่ได้นะมันจะจบการฝึกเลยทันทีครับคราวนี้มีเวลาให้หก turn ดูด้านซ้ายบนเห็นไหมอ่าแต่ว่าน้องเขาเหนื่อยครับแต่วันนี้ก็ไม่มีเรื่องของการฝึกซ้อมใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวพาน้องไปช้อปปิ้งดีกว่ามีตังค์สองร้อยกว่าไปเลยช้อปปิ้งกันก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้ครับถ้าเกิดจะเลือกหัวข้อนี้เนี่ยเตรียมตังค์ไว้อย่างน้อยหนึ่งร้อยนะครับผมแล้วมันก็จะได้รับ item มาด้วยนะครับผมได้มาสองอันนะครับแล้วก็มีการ์ดให้เลือกด้วยเอาไงดีการ์ดนี้ก็ดีนะแต่ว่ามันเสียพลังงานเยอะไปหน่อยเออเอาเอาไปเถอะเอาไปเถอะ และวันนี้ก็ไม่มีการฝึกซ้อมอีกเช่นเคยงั้นไปเรียนหนังสือกันดีกว่า แล้วผมก็ลืมดูไปเลยว่ากราฟรอบนี้เนี่ยเขาให้เราฝึกเท่าไหร่บ้างนะครับก็อันนี้สามร้อยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอันนี้ก็น่าจะประมาณสองร้อยอ่ะส่วนอันนี้น่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้น่าจะประมาณหกร้อยเวรกรรมฝึกอะไรก่อนดีวะเนี่ยผมว่าอันนี้ก่อนละกันเพราะว่าอันนี้ใช้พลังงานเยอะแล้วก็น่าจะผ่านเกณฑ์พอดีอ่ะเอาไปเลยละกัน ท่านผู้ชมน่าจะพอเห็นภาพแล้วนะครับว่าการฝึกมันก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูตอนฝึกจบเลยกันแล้วกันว่ามันมีลักษณะเป็นอย่างไรครับพอฝึกจบแล้วเขาจะให้เราเปลี่ยนมือถือเป็นแนวนอนนะครับทีนี้น้องเขาก็จะเต้นไปร้องไปนะครับเราสามารถเปลี่ยนมุมมองได้ที่ด้านขวาล่างเห็นไหมแล้วเราก็ถ่ายภาพได้นะครับภาพนี้แหละเราจะเอาไปใช้ในการประกอบการ์ดของน้องเขานะครับแต่ถ้าเกิดว่าขี้เกียจถ่ายเองนะครับก็ไม่เป็นไรนะดูด้านขวาบนได้เลยนะครับมันจะมีคำสั่ง skip เห็นป่ะอันนี้คือกดปุ๊บน้องก็จะ skip ไปเลย หลังจากนั้นก็ให้เราเลือกเลยนะครับว่ารูปที่เราถ่ายถ่ายมาเนี่ยจะเอารูปไหนนั่นเองครับเห็นน้องหน้าตาบึ้งๆไม่ต้องตกใจเพราะว่าเราจบที่สามไงถ้าจบที่หนึ่งที่สองหน้าตาจะดีกว่านี้เออหมายถึงสีหน้าครับไม่ใช่หน้าตาสีหน้าครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเลือกอันนี้ก็แล้วกันเนาะ ทีนี้ฝึกไปเยอะๆแล้วเนี่ยมันจะมีอีก content หนึ่งนะครับอยู่ข้างๆ home เลยคือ contest นั่นเองนะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมยังฝึกไม่มากพอไงมันจะต้องฝึกให้เยอะๆก่อนนะแล้วเราก็จะเอาตัวละครที่เราฝึกเนี่ยแหละมาเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้นั่นเองครับทีนี้เรามาเปิดกาชาปองกันบ้างดีกว่าครับคือเมนูขวาสุดตรงนี้เลยนะแตะขึ้นมาเสร็จปั๊บจะมีแค่สองตู้เท่านั้นครับก็คือตู้ที่ต้องเติมเงินอันนี้ข้ามเลยเพราะฉะนั้นเราต้องมาเปิดตู้นี้นะครับและเกมเขาแจกตั๋วมาให้อยู่แล้วรอบหนึ่งนะฮะก็เปิดได้เลยครับดูซิว่าจะได้อะไรกับเขาบ้างไหมสูงที่สุดของเกมนี้คือ เอส เอส อาร์ นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับนี่เป็นไงเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ต skip เลยก็ได้นะด้านขวาล่างดูซิ อืมไม่มี เอส เอส อาร์ เลยสักใบเดียวนะครับแล้วก็เกมนี้มันจะมีทั้งตัวละครและก็การ support ด้วยถ้าเป็นตัวละครจะเขียนคำว่าไอดอลเลยแบบนี้อันนี้คือตัวละครนี่คือตัวละครส่วนอันนี้ที่เป็นแบบการ์ดดูปุ๊บก็รู้แล้วว่ามันเป็นการ์ดสนับสนุนไม่ใช่ตัวละครนั่นเองครับ พอตั๋วหมดแล้วก็เปิดได้อีกรอบนึงนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยเขาแจกเพชรมาให้อีก สองพันหกร้อย เพชรคราวนี้เดี๋ยวเราจะลองไม่ skip ดูนะฮะดูซิว่ามันจะได้กับเขาบ้างไหม เฮ้ยสีรุ้ง ผมจะบอกว่าก่อนหน้านี้ผมเจอสีทองครับสองอันติดกันแต่ว่าอันนี้มันมีสีรุ้งอยู่เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าใช่เปล่า นี่ไงลำดับที่สี่เห็นไหมครับเป็นแสงที่มันเปลี่ยนสีตลอดผมคิดว่าอันนี้ เอส เอส อาร์ เดี๋ยวดูเลยแล้วกันอ่ะใบแรกไม่ใช่ข้ามใบที่สองไม่ใช่ข้าม ใบที่สามไม่ใช่ข้ามใบที่สี่ดูซิใครโอ้โห มีแอนิเมชันให้ดูแบบนี้ใช่เลยครับเอสเอส
届けるよ。私の気持ち。
อาร์ สีรุ้งครับผมตรงหน้าตู้ปะเนี่ย ไม่น่าจะตรงนะไม่ไม่ไม่ใช่คนนี้นะไม่ใช่คนนี้นะ เอส เอส อาร์ ไม่เป็นไรครับผมถ้าเกิดชอบคนไหนก็เอาคนนั้นเนาะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นการ์ดระดับ rank R หมดเลยเนาะยกเว้นใบสุดท้ายใช่ป่ะเมื่อกี้เราเห็นแวบๆว่าเป็นสีทองนะครับเดี๋ยวลองดู สีทองจะเป็นใครเอ่ยอ่านี่ไงเป็นการ์ดสนับสนุนนั่นเองครับ สำหรับ rate กาชาปองเกมนี้ เอส เอส อาร์ อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างสูงเลยส่วน เอส อาร์ สีทองก็ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเกิดเปิดกาชาปองแล้วเกลือนะครับก็มาที่หน้าแรกก่อนครับแล้วดูด้านขวาล่างที่เป็นขีดสามขีดอะแตะขึ้นมาได้เลยครับแล้วก็กดเมนูรองสุดท้ายนะครับอันนี้คือการลบ ไอ ดี นั่นเองครับแล้วการลบ ไอ ดี ของเกมนี้ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าท่านผู้ชมไม่จำเป็นจะต้องทำการเล่นฝึกสอนใหม่แล้วนะครับเมื่อเรายอมรับข้อตกลงอะไรเสร็จเรียบร้อยเขาจะถามเลยว่าเฮ้ยจะ skip ไหมก็คือกดปุ่มสีส้มเป็นการ skip แล้วเขาก็จะถามชื่อโปรดิวเซอร์เลย หลังจากนั้นท่านผู้ชมก็ไปรับของรางวัลได้ที่หน้าจอด้านขวามือเลยนะครับรับเสร็จแล้วก็ไปเปิดกระชับปองดอได้เลยครับใช้เวลาแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับเผลอๆไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำถ้าเครื่องใครแรงๆหน่อย ส่วนการอัปเกรดนะครับให้มาที่เมนูที่สองก่อนก็คือไอดอลนะครับแล้วก็อันนี้ครับอัปเกรด support card นั่นเองนะครับที่เราไปเปิดกระชับปองมาเมื่อกี้นั่นแหละนะครับเวลาอัปเกรดก็มีแค่สองอย่างคืออัปเกรดเลเวลแล้วก็อัปเกรดปลด limiter นั่นแหละถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมได้การซ้ำมาเนี่ยมันปลด limiter ได้นั่นแหละครับส่วนการอัปเกรดเลเวลก็พยายามดูด้วยว่าการใบนี้เนี่ยควรอัปเกรดถึงเลเวลเท่าไหร่เช่นอันนี้เลยคือยี่สิบเอ็ดนั่นเองครับเพราะว่าอัปเกรดถึงเลเวลยี่สิบเอ็ดจะปลดล็อกครบทุก skill ของการใบนี้ ส่วนอีกอันหนึ่งที่อัปเกรดได้เลยคือไอดอลนั่นเองครับปุ่มกลมๆนะครับข้างๆกับการ์ดนั่นเองนะครับผมอ่าสมมุติว่าผมชอบน้องคนนี้ใช่ไหมอ่ากดตัวนี้เลยตรงเนี้ยจะเป็นการอัปเกรดนั่นเองนะครับแต้มพวกนี้ก็ได้มาจากกิจกรรมประจำวันแล้วก็การไปฝึกนั่นเองครับ
ナンバースケールどう？似合ってる？いち。
ส่วนปุ่มข้างๆกันอันนี้คือปลด limiter ครับท่านผู้ชมต้องเปิดกระป๋องซ้ำให้ได้ตัวนี้ก่อนเนาะเราถึงจะมาปลดได้ครับและน้องก็จะเก่งขึ้นอย่างก้าวกระโดด ทีนี้เรามาดูการตั้งค่ากันดีกว่านะครับก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนคนที่ยืนด้านหลังก่อนนะครับให้ดูด้านซ้ายบนมันจะมีรูปลูกศรอยู่แล้วก็มีรูปคนอยู่เห็นป่ะทีนี้เขาจะเปิดหน้าต่างมานะครับคือไอดอลเนี่ยเขาจะยืนอยู่สี่ที่ด้วยกันใช่ไหมครับสมมติว่าหน้า home ก็คืออันแรกสุดเลยนะอันนี้ก็เปลี่ยนคนได้เลยครับอย่างเช่นผมชอบน้องคนนี้ก็เอาน้องคนนี้ขึ้นมาอะไรอย่างนี้ส่วนหน้าจอไอดอลก็เป็นอีกคนหนึ่งก็เปลี่ยนได้ก็คือแล้วแต่เลยจะเอาใครไปยืนตรงไหนอะไรเงี้ยเปลี่ยนได้ที่ตรงนี้เลยนะครับและถ้าเกิดอยากเปลี่ยนชุดให้กดตรงนี้นะเนี่ยสีขาวๆตรงกลางจอเลยแตะเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ยก็เลือกได้เลยว่าจะเปลี่ยนชุดให้ใครก็แตะเข้าไปเนาะแล้วแต่ละคนก็อาจจะมีมากกว่าหนึ่งชุดก็ลองเปลี่ยนดูกันแล้วกันนะจ๊ะ
ピーチ覗くなよ。
เออแล้วอย่าลืมมากด confirm ด้วยนะครับถ้าไม่กด confirm เนี่ยเขาจะไม่ save ให้นะครับผมนี่โอเคมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมอ่ะทีนี้ไปดู setting อื่นๆกันบ้างดีกว่าอยู่ด้านขวาล่างนะครับที่เป็นขีดสามขีดแล้วให้ดูด้านขวาล่างต่อครับมันจะมีรูปฟันเฟืองอยู่นะครับเข้ามาแล้วก็จะเจอการปรับ frame rate ก่อนเลยมีหกสิบมีสามสิบนะครับแล้วก็เรื่องของกราฟิกก็คืออยู่ด้านล่างเลยนะครับถ้าเกิดจะเอาแบบง่ายๆเนี่ยก็คือดูตรงนี้เห็นสีบานเย็นใช่ป่ะอันนี้คือที่เขาแนะนำนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่โอเคก็สามารถปรับได้อันนี้คือกราฟิกต่ำสุดอันนี้คือกราฟิกสูงสุดนะครับผม ส่วนต่อมาคือปุ่มนี้ครับนี่ด้านซ้ายล่างนะครับที่มีคำว่า ดี แอล ตรงนี้ก็คือ Download ข้อมูลเก็บไว้ในเครื่องทั้งหมดครับเวลาเราแบบต่อ Wi-Fi Wi-Fi อ่ะแนะนำให้มากดไว้เนาะแล้วก็อีกอันนึงเลยคือการย้าย ไอ ดี นั่นเองนะครับอยู่ตรงนี้เขาก็จะเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาให้เราทำการล็อกอินหรือว่าสมัครสมาชิกนะครับก็อย่างที่เห็นครับคือมันได้หลายช่องทางมากยกเว้น Facebook นะถึงเราจะเห็น Facebook แต่พอกดไปแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งมาแบบนี้เลยครับว่าไม่ให้ล็อกอินครับเพราะว่า Facebook เดี๋ยวนี้เขาจะให้เราทำการล็อกอินผ่านในตัวแอปของเขาใช่ไหมจะไม่ให้ล็อกอินผ่านทางเว็บไซต์แล้วแต่ว่าในเกมเนี้ยเขาไม่ได้ดีดตัว Facebook ขึ้นมาให้เราล็อกอินไงมันก็เลยเออเออเออไปนิดนึงนะครับลองไปใช้ช่องทางอื่นดูหรือว่าไปสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ Sign up เนี่ยมันกดตรงนี้เลยก็ได้ Sign up ขวาบนแล้วเราก็เลื่อนมาด้านล่างครับใช้อีเมลกับ password ตั้งให้ตรงกันเท่านั้นเองนะครับเขาอาจจะถามข้อมูลเพิ่มเติมเช่นวันเกิดอะไรเงี้ยก็กรอกข้อมูลให้ครบตามที่เขาบอกนั่นแหละพอมี ไอ ดี แล้วถ้าเขาไม่ได้ล็อกอินให้เราอัตโนมัติเนี่ยก็กลับมาที่หน้าจอล็อกอินก่อนเนาะแล้วก็ใส่ ไอ ดี password เข้าไปได้เลย